เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซีเล็กอยู่นะครับ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สภาพดีพร้อมอยู่ได้เลย ชั้นล่างเป็นปูนนะครับก่อฉาบปูกระเบื้องเรียบร้อย สวยสะอาด พร้อมอยู่บ้านเดี่ยว2ชั้น พื้นที่กว้างขวางนะครับ188 ตารางวาเลยทีเดียว ชั้นล่างเป็นปูนนะครับก่อฉาบปูกระเบื้องสีใหม่ๆด้านบนเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีครับไม้สภาพดี ไม่ผุนะครับไม่เก่าไม่โทรม พื้นที่ 188 ตารางวาครับมีที่เหลือทำประโยชน์ได้อีกเยอะ การเดินทางก็สะดวกใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดสดใกล้ที่ว่าการอำเภอแค่ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับราคาเพียง 1,200,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนแปลงนี้อยู่หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่เพชรบูรณ์ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ